รู้ว่าย้อนแสงหรือเปล่า เปลี่ยนมุมดู ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆขอนำเสนอ ต้นโพ ฝากต้นสักทอง แต่เป็นโพขาว หรือว่า ภาษาพูดว่าโพขี้นก โพใบเล็กๆเป็นตระกูลต้นไทร หรือว่าต้นกาฝาก โพชนิดนี้จะชอบ อาศัยต้นไม้อื่นอยู่ก่อนแล้วค่อยกินต้นไม้ที่อาศัยตายไปเลย จัดว่าเป็นกาฝากชนิดหนึ่ง โอ้ เหยียบหิน ติด ถ่ายให้ดูใกล้ๆชัดๆดูรากเขานี่ จะเหมือนกับรากกาฝากทั่วๆไปอ่ะ เป็นพืชตระกูลกาฝากนะ เกิดได้ถูกที่พอดิบพอดีตรงตามไม้ที่มันผุ แล้วก็เป็นโหนกขึ้นตรงนี้ซะด้วย ยิ่งได้จังหวะพอดีมากินตรง นะ รากนี่ชัยเข้าไปตรงนี้ อีกไม่นาน ต้นสักต้นทองต้นสักทองต้นนี้ไม่เหลือ ยกเว้นคนเข้ามาเจอแล้วเขารู้ ว่าเป็นของทนสิทธิ์อีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน พุทธคุณก็จะเหมือนกันหมดคุณผู้ชมประเภทกาฝากที่เป็นของทนสิทธิ์ เมตตามหานิยมเป็นหลัก คือจะเด่นในเรื่องเมตตามหานิยม เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย มาช่วยในเรื่องทำมาค้าขาย ค้าง่ายขายคล่องขายดิบขายดี สำหรับคนที่นิยมชมชอบ เสาะแสวงหาของพวกนี้หรอก คนที่เขาไม่ชอบไม่ได้เล่นของพวกนี้เขาก็ว่าเฉยๆแต่เขาก็ดูว่าเป็นของแปลก ต้นโพหรือต้นไทรเนี่ยว่าขึ้นอยู่กับต้นสักทองได้ด้วยอะไร ก็ได้ไม่แปลกตรงไหน ช่องใจจ้อยพุงกลมๆมีความยินดีที่นำเสนอ คลิปแปลกๆต่างๆนานาทั้งที่เป็นของทนสิทธิ์และไม่ทนสิทธิ์ มาฝากท่านผู้ชมอยู่เสมอไม่ได้ขาด <coughs> ขอกำลังใจแค่ว่าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แค่นี้ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ ก็จะเพียรพยายามหาเอาคลิปดีๆแปลกๆมาฝากท่านผู้ชมอยู่เสมอไม่ได้ขาด แต่รับรองคลิปนี้นี่ เป็นที่ถูกอกถูกใจ ของบรรดา คอของทนสิทธิ์ทั้งหลายแน่นอน โชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆสุขภาพดีกันทุกๆท่านทุกๆคน พบกันใหม่คลิปหน้าโอ้ยแหงนคอพูดไม่ได้ <laughs> อ๋อ